เยเมนสาดขีปนาวุธ 11 ลูกถล่ม2ท่าเรือ1สนามบินอิสราเอลและยังโจมตีเรือสินค้าอิสราเอล Magic Sea จมทะเลแดงค่ะวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกมาดูสมรภูมิทะเลแดงนะคะ เดือดพลั่กไม่เบาเลยสมรภูมิทะเลแดงนี้คนคุมคือใครเยเมนไงหลังอิสราเอลโจมตีท่าเรือฮุไดดะของเยเมนปฏิบัติการเอาคืนของเยเมนก็เริ่มขึ้นและหนักกว่าอีกหลายเท่านายพลยายาซารีนะคะโฆษกกองทัพเยเมนหนุ่มหมวกแดงออกมาแถลงอีกแล้วประกาศว่าการปฏิบัติการทางทหารร่วมใช้ขีปนาวุธ 11 ลูกอันนี้รวมทั้งไฮเปอร์โซนิกด้วยนะคะและโดรนยักษ์ยัฟฝ่าอีก 8 ลำโจมตีสนามบินเบนกุเรียนที่เทลอาวีฟท่าเรืออัชดอสที่เมืองอัชดอสนั่นแหละท่าเรืออุมอัลรัชราหรือท่าเรือไอลัตและยังแถมโรงไฟฟ้าในภูมิภาคอัชเคลอนที่ถูกยึดครองด้วยเรียกว่าจัดหนักรัวๆนี่วันเดียวนะคะวันนี้แหละตั้งแต่เช้ามืดอันนี้ในวันเดียวกันนะคะนอกจากส่งมิสไซล์ไปถล่มอิสราเอลแล้ววันเดียวกันก็ยังโจมตีเรือสินค้าของอิสราเอลที่ทะเลแดงด้วย Magic Sea ค่ะงานนี้มีจม การโจมตีอิสราเอลนั้นยายาซารียังแจกแจงอีกนะคะว่าโจมตีที่ไหนด้วยขีปนาวุธอะไรโจมตีสนามบินลอตและเบนกุเรียนใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ความเร็วเหนือเสียงใช้ปาเลสไตน์2นะคะของเคยส่งผลให้วันนี้เนทันยาฮูสั่งย้ายสนามบินนานาชาติไปเมืองอื่นแล้วค่ะแปลว่าคงซ่อมไม่ไหวต่อให้มีภาพก็ต้องรู้เพราะถ้าไม่เป็นอะไรจริงอยู่ไกลไปที่โล่งจริงไม่ย้ายสนามบินหรอกค่ะโจมตีท่าเรืออัชดอดอันนี้ใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ความเร็วเหนือเสียงอีกเหมือนกัน โจมตีโรงไฟฟ้าในอัชเคลอน ก็ใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ความเร็วเหนือเสียง 3-4 ดอกนี่แปลว่ามีเยอะนะคะใช้ในวันเดียวเอง ตลอดจนขีปนาวุธปกติซึ่งอาจจะเป็นซาลฟุกานะคะ นอกจากนี้การโจมตีท่าเรืออุมอารัชราชหรือไอลัต คราวนี้ใช้โดรน8ลำค่ะโฆษกเยเมนยังย้ำอีกว่าทั้งขีปนาวุธและโดรนสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้สำเร็จโดยระบบสกัดกั้นของอิสราเอลไม่สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ปฏิบัติการเผชิญหน้ากับบินรบอิสราเอล ก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะมาเอาคืนเช็คบิลเนี่ยก็เผชิญหน้ากันที่ซานาที่โฮเดดาแล้วนะคะเพราะว่าอิสราเอลเอาบินรบ 10-20 ลำนี่แหละเพราะบางฉบับบอก 10 บางฉบับบอก 20 นะคะเพราะอิสราเอลน่ะใช้ฝูงบินขนาดใหญ่เลยไปโจมตี 10 หรือ 20 ลำนี่แหละก็โจมตีเมืองท่าโฮไดดาแล้วกำลังจะไปโจมตีเมืองหลวงทำไม่ได้ค่ะเพราะเยเมน ได้ดำเนินการโดยยิงขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศอันนี้เขาบอกว่าผลิตเองในประเทศนะคะหลายลูกเลยสกัดกั้นบินรบของอิสราเอลใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของเยเมนเองด้วยคือทั้งขีปนาวุธที่ใช้แล้วก็ระบบที่ใช้ยิงระบบต่อต้านอากาศยานเนี่ยเยเมนบอกว่าผลิตเองทั้งหมดแต่ได้ผลปรากฏว่าบินรบของอิสราเอลทั้งฝูงต้องหันหัวกลับค่ะมีการโจมตีเรือพาณิชย์ชื่อเมจิกซีนะคะโฆษกกองทัพเยเมนยังบอกว่ากองทัพเรือกองกำลังขีปนาวุธและกองทัพอากาศร่วมมือกันโจมตีเรือดังกล่าวลำใหญ่นะคะแต่เป็นเรือพาณิชย์ เยเมนใช้โดรนเรือไร้คนขับ2ลำขีปนาวุธพิสัยไกลและขีปนาวุธร่อน5ลูก แล้วก็ใช้โดรนปกติร่วมอีกประมาณ3ลำคือประสานการในการโจมตี เล่นงานเรือนะคะเพราะว่าเตือนแล้วไม่ฟัง ทำให้มีน้ำรั่วซึมเมื่อมีน้ำรั่วซึมก็จมค่ะขณะนี้ก็กำลัง เสี่ยงจม เรือขนาดใหญ่อะยกยากเยเมนอนุญาตให้ลูกเรือออกจากเรือได้อย่างปลอดภัยเขา โฆษกนั่นแหละยืนยันว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อตอบโต้การรุกรานประเทศเยเมนของอิสราเอลและเพื่อสานต่อชัยชนะของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่นาสอัลดินอาเมอร์รองหัวหน้าฝ่ายสื่อมวลชนของกลุ่มอันซารุลลอฮ์นะคะเขายืนยันว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลจะไม่สามารถหยุดยั้งการตอบโต้โจมตีของเยเมนในพื้นที่ที่ลึกเข้าไปในแผ่นดินของอิสราเอลได้และจะไม่มีเรือลำใดที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลผ่านพื้นที่ปฏิบัติการของเราได้เช่นกันจบข่าวนะคะ กลับมาลุยกันเดือดเรียกว่าไม่รอช้าสำหรับการตอบโต้นะคะยิงมายิงกลับไม่โกงค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ